สวัสดีค่ะ ปุ้ยนะคะ นางสาววราพร ดุลประสิทธิ์ เป็นนักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็จะพามาพบกับรุ่นพี่ภาคพิเศษ ซึ่งวันนี้พี่เขาก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การเรียนไปด้วยแล้วก็การทำงานไปด้วยค่ะ แต่จะเป็นยังไงและเป็นใครนั้นเราตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวันวิสาภาวันดีนะคะ เป็นนักศึกษาสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ทำงานอยู่ที่บริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟประเทศไทยจำกัดค่ะ ถามว่าความรู้สึกเป็นยังไง ช่วงแรกๆในการปรับตัวมันก็ยังปรับตัวยังค่อนข้างยากนะคะ คือเราจะต้องทำงานตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเราก็ต้องไปเรียนไปเรียนแล้วก็ต้องกลับมาทำงานที่อาจารย์สั่งอีกนะคะ แต่แต่ว่าก็พอเรียนไปได้สักระยะหนึ่งเราก็เริ่มปรับตัวได้นะคะ คือเรามีเป้าหมายก็คือเราต้องเรียนให้จบ ส่วนของการนำเรื่องที่เรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกเรื่องราวที่เราได้เรียนเนี่ยเราได้ใช้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในชีวิตของการทำงาน ในมุมมองต่างๆ ที่เราได้รับได้เรียนรู้มาจากอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้ที่มีอยู่ในแค่ห้องเรียน แล้วก็ในส่วนของการเรียนรู้วัฒนธรรมต่างต่างประเทศ การพิธีการศุลกากร หรือแม้แต่กฎหมายการค้าระหว่างประเทศนะคะที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนแล้ว แล้วเราคิดว่าเราอยากจะทำธุรกิจอย่างเงี้ยเราเราไม่ควรจะมองข้ามเลยในส่วนตรงนี้เราควรจะศึกษาให้ดี สำหรับข้อแนะนำนะคะว่าสำหรับคนที่จะเรียนต่อปอตรีแล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยนะคะเราเองก็จะต้องมีการบริหารจัดการการเงิน บริหารจัดการเวลา เราจะต้องทำแผนออกมา แล้วก็ดำเนินไปตามแผนนั้น เพื่อที่จะให้มันบรรลุเป้าหมาย ในส่วนที่ของแพทก็อยากจะบอกให้น้องๆทุกคนที่จะเข้ามาเรียนต่อนะคะ ว่าถ้าพร้อมก็เรียน แล้วก็ตั้งใจกับสิ่งที่เราจ่ายค่าเทอมไปเราต้องได้อะไรกลับมาที่มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะนำไปใช้ในในชีวิตประจำวันหรือในอนาคตของเราต่อไปก็อยากให้น้องๆเข้ามาเรียนในสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะสามารถต่อยอดธุรกิจไปได้หลาย ๆ อย่างแล้วก็สามารถที่จะไปทำงานที่มีเงินเดือนที่ดีขึ้นไปได้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ได้ชมคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับใครนะคะที่ทำงานอยู่แล้วสนใจที่จะศึกษาต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศยินดีต้อนรับเสมอเลยนะคะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ